บทที่ 4 คำให้การของนายจอห์นแรน ขณะที่เราออกจากบ้านเลขที่ 3 ลอริสตันการ์เด้นนั้น เป็นเวลาประมาณบ่ายโมง Sherlock Holme เดินนำผมไปที่ที่ทำการไปรษณีย์ และส่งโทรเลขที่ค่อนข้างยาวหนึ่งฉบับ จากนั้นเขาก็เรียกรถม้าให้ไปส่งเราตามที่อยู่ที่เลสเตรดให้มา คุณรู้ไหม หลักฐานที่ได้มาโดยตรงจะเป็นหลักฐานที่ดีที่สุดเสมอ เขาเอ่ยขึ้น ความจริงผมได้สรุปเหตุการณ์ไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ตอนอยู่ในที่เกิดเหตุ แต่ในเมื่อยังมีสิ่งที่เราพอจะสามารถสืบหาข้อมูลได้ เราก็ไม่ควรจะละเลยมันไป คุณทำให้ผมประหลาดใจมากโฮม ผมว่าตอนที่คุณบอกรายละเอียดของฆาตกรให้กับตำรวจสองคนนั่น คุณไม่ได้แน่ใจ 100% หรอกใช่ไหม ผมถามออกไปตรงๆอย่างที่ใจคิด เรื่องแบบนี้จะมาคาดเดามั่วๆไม่ได้หรอกนะวัตสัน เขาตอบครึมๆ สิ่งแรกที่ผมสังเกตเห็นเมื่อไปถึงบ้านนั้นก็คือ รอยล้อของรถม้าที่ประทับตรงขอบถนน เนื่องจากฝนไม่ได้ตกมาหลายวันแล้ว และเพิ่งมาตกเอาเมื่อคืน โคลนที่เป็นรอยล้อนั่นก็ต้องเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ นอกจากนี้ก็ยังมีรอยประทับของเกือกม้าอีกด้วย รอยเกือกม้าข้างหนึ่งชัดเจนกว่าอีก3ข้าง แสดงว่าเกือกม้าข้างนั้นเป็นเกือกใหม่ ร่องรอยพวกนี้บอกให้รู้ว่ารถม้ามาถึงหลังฝนตก และตลอดเช้านี้ก็ไม่มีรถม้าคันอื่นไปที่บ้านหลังนั้น ก็แสดงว่ามันเป็นร่องรอยของรถม้าที่มาที่นี่เมื่อคืน และเป็นรถม้าที่ฆาตกรกับผู้ตายนั่งมา โอเคผมเข้าใจแล้ว แต่เรื่องส่วนสูงของฆาตกรนั่น อ๋อ ความสูงของคนเราน่ะ ส่วนใหญ่จะสามารถเดาได้จากช่วงฝีเท้าของเขานั่นแหละ มันเป็นสิ่งที่คำนวณได้ง่ายมาก ผมพบรอยเท้าของเขาทั้งนอกบ้านและในบ้าน ก็เลยเอามาคำนวณได้อีกอย่างหนึ่งนะ ธรรมดาเวลาที่คนเรายืนเขียนอะไรบนกำแพงน่ะ โดยสัญชาตญาณเราจะต้องเขียนสูงกว่าระดับสายตานิดหน่อยอยู่แล้ว จริงไหม ผมวัดดูแล้วตัวหนังสือบนกำแพงนั่น สูงจากพื้นประมาณ6ฟุตเศษ แล้วเรื่องอายุของเขาล่ะ ผมซักต่อ ถ้าหากว่าเขาสามารถก้าวเท้าได้ยาวถึง4ฟุตครึ่ง เขาก็คงจะไม่ใช่คนแก่เป็นแน่จริงไหม เรื่องนี้ผมดูจากรอยเท้าของเขาที่ก้าวข้ามแอ่งโคลนในสวนนั่นแหละ เหยื่อซึ่งใส่รองเท้าหนังสีดำเดินอ้อมแอ่งโคลน แต่ฆาตกรซึ่งใส่รองเท้าหัวเหลี่ยมนั้นเดินก้าวข้ามไป เห็นไหมว่ามันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยสักนิด ผมเพียงแต่นำหลักการเรื่องการสังเกตและการอนุมานมาใช้เท่านั้น คุณมีอะไรสงสัยอีกไหม เรื่องที่คุณว่าเขาไว้เล็บยาว แล้วก็สูบซิก้าทริซิโนโพลีล่ะ คำที่เขาเขียนบนกำแพงนั่น เขาใช้นิ้วชี้จุ่มเลือดเขียน และตอนที่ผมส่องดูด้วยแว่นขยายน่ะ ผมสังเกตเห็นว่าปูนที่กำแพงบริเวณนั้นกระแทะออกมา ถ้าหากเล็บของเขาสั้นก็คงจะไม่เป็นแบบนั้น ส่วนเรื่องซิก้านั่น ผมพบผงขี้เถ้าหล่นอยู่บนพื้น ลักษณะเป็นเกล็ดเล็กๆสีดำ จึงรู้ว่ามันเป็นขี้เถ้าของทริซิโนโพลี คุณคงไม่รู้หรอกว่าผมน่ะเคยศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของซิก้าชนิดต่างๆ และยังเขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย ผมกล้าพูดได้เลยว่าแค่ได้เห็นขี้เถ้าเพียงเล็กน้อยผมก็สามารถบอกคุณได้ทันทีว่ามันเป็นขี้เถ้าของซิการ์หรือยาสูบชนิดไหน ความรู้เล็กๆน้อยๆพวกนี้นี่แหละที่ทำให้นักสืบผู้เชี่ยวชาญแตกต่างจากนักสืบอย่างเกรกสันและเลสเตรด แล้วเรื่องที่คุณบอกว่าหน้าของเขาสีแดงก่ำล่ะ ผมถามต่อ นั่นเป็นประเด็นที่สำคัญมาก ถึงแม้ว่าผมจะแน่ใจในเรื่องนี้แต่ผมยังไม่สามารถบอกคุณได้ในตอนนี้ ผมรู้ได้อย่างไรขอติดไว้ก่อนแล้วกันนะ ผมยกมือขึ้นนวดขมับแล้วบอกเขาว่าผมมึนไปหมดแล้วนะเนี่ยยิ่งใคร่ครวญดูก็ยิ่งรู้สึกว่ามันลึกลับซับซ้อนมากขึ้นทำไมผู้ชายสองคนนี้ถึงมาที่บ้านร้างหลังนี้ได้ แล้วคนขับรถม้าที่พาเข้ามาล่ะหายไปไหน แล้วฆาตกรบังคับให้ผู้ชายคนนั้นกินยาพิษได้ยังไง แล้วหยดเลือดนั่นมาจากไหน อะไรคือจุดมุ่งหมายของฆาตกรในเมื่อมันไม่ใช่การโจรกรรม แล้วแหวนของผู้หญิงมาอยู่ที่ศพได้ยังไง ที่แปลกที่สุดก็คือทำไมฆาตกรจะต้องเขียนคำว่าราเชซึ่งเป็นภาษาเยอรมันบนกำแพงด้วย ขอบอกตรงๆเลยว่าผมมองไม่เห็นทางที่จะหาคำตอบให้กับเรื่องนี้ได้เลย สหายของผมยิ้มอย่างเห็นด้วยพลางพูดว่า คุณสรุปปัญหาของคดีนี้ได้กระชับครบถ้วนดีทีเดียว ผมเห็นด้วยว่ายังมีอีกหลายประเด็นที่ยังคลุมเครืออยู่ แม้ว่าผมจะสรุปประเด็นสำคัญสำคัญได้แล้วก็ตาม สำหรับคำภาษาเยอรมันนั้นเป็นเจตนาของฆาตกรที่ต้องการทำให้ตำรวจไขว้เขว โดยคิดว่าเป็นการกระทำของพวกองค์กรลับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ฝีมือของพวกเยอรมันหรอก ถ้าคุณสังเกตดูจะเห็นว่าตัว A นั้นเขียนตามแบบเยอรมันแต่คนเยอรมันจริงๆนั้นมักใช้ตัวอักษรแบบละตินมากกว่านั่นก็แปลว่าฆาตกรไม่ใช่คนเยอรมันแต่แกล้งเขียนภาษาเยอรมันเพื่อลวงตำรวจให้เข้าใจผิด เอาล่ะ ผมคงจะบอกคุณได้แค่นี้แหละนะหมอ คุณก็รู้อยู่แล้วว่านักมายากลที่เก่งๆน่ะจะต้องไม่เฉลยกลของเขาให้ใครรู้ ถ้าผมบอกคุณหมดว่าผมมีวิธีการทำงานอย่างไรคุณก็จะคิดว่าผมเป็นนักสืบกระจอกกระจอกคนหนึ่งเสียเท่านั้น ผมคงไม่มีวันคิดอย่างนั้นได้หรอกเพราะคุณทำให้ผมรู้สึกว่าการสืบสวนเป็นวิทยาศาสตร์แขนงหนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว คำพูดที่แสดงความชื่นชมของผมทำให้โฮมหน้าแดงด้วยความเขินเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นคนที่อ่อนไหวกับคำชมเชยในเรื่องฝีมือการสืบสวนของเขาเช่นเดียวกับผู้หญิงสาวทั้งหลายที่ได้รับคำชมในเรื่องความงามของหล่อน เอาล่ะ ผมจะบอกอะไรคุณอีกอย่างก็ได้ คนที่ใส่รองเท้าหนังดำกับคนที่ใส่รองเท้าหัวเหลี่ยมน่ะนั่งรถม้ามาด้วยกันพอลงจากรถเขาก็เดินเข้าไปในบ้านด้วยกันฉันมิตรสนิทอาจจะถึงขั้นคล้องแขนกันมาด้วยซ้ำ พอเข้าไปในบ้านแล้วพวกเขาก็เดินเข้าเดินออก จากห้องนั้นหลายรอบไม่ใช่สิ คนที่ใส่รองเท้าหนังดำน่ะยืนอยู่ในห้องแต่คนที่ใส่รองเท้าหัวเหลี่ยมน่ะเดินเข้าเดินออก ตรงนี้ผมดูจากร่องรอยบนพื้นนั่นแหละ และผมยังรู้ด้วยว่ายิ่งเขาเดินมากขึ้นเขาก็ยิ่งหงุดหงิดยิ่งกระสับกระส่ายมากขึ้นเพราะว่าฝีเท้าของเขานั้นยาวขึ้น แน่นอนเลยว่าเขาจะต้องเดินไปพูดไปจนกระทั่งความโกรธของเขาพุ่งขึ้นถึงขีดสุด แล้วโศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้น เอาล่ะ ตอนนี้ผมก็บอกคุณทุกอย่างที่ผมรู้แล้ว ส่วนที่เหลือก็เป็นการคาดเดาของผมเท่านั้น ผมคิดว่าข้อมูลที่เรามีอยู่นี้ค่อนข้างมาก พอสมควรสำหรับการสืบสวนของเรา เราต้องรีบทำงานหน่อย เพราะเย็นนี้ผมอยากจะไปดูคอนเสิร์ต นอร์แมนเนรูดา การสนทนาข้างต้นเกิดขึ้น ขณะที่เราอยู่ในรถม้าที่มุ่งหน้าไปยังออตลีคอร์ด ถนนสายต่างๆที่รถเราแล่นผ่านไปนั้น ทั้งมืดมัวและสกปรก ในที่สุด คนขับก็จอดรถและชี้ให้เราดูออตลีคอร์ด ซึ่งเป็นซอกเล็กๆที่ปูด้วยอิฐเก่าๆ ผมจะรอคุณอยู่ตรงนี้นะครับ เขาบอกเรา ออตลีคอร์ดเป็นเขตที่ไม่น่าอยู่เท่าใดนัก เมื่อเราเดินเข้าไปในซอกแคบๆนั้น เราก็ได้พบกับลานสี่เหลี่ยมที่เรียงรายไปด้วยบ้านเก่าๆ เราเดินผ่านฝูงเด็กๆที่วิ่งเล่นกันอยู่ กับราวแขวนเสื้อผ้ามากมาย จนกระทั่งถึงบ้านเลขที่ 46 ที่ประตูมีป้ายเล็กๆที่สลักชื่อนายแรนติดอยู่ ภรรยาของเขามาเปิดประตูให้เราและบอกว่าเขากำลังนอนหลับอยู่ เธอเดินนำเราไปในห้องนั่งเล่นเล็กๆ สักพักนายแรนก็ปรากฏตัวขึ้น ท่าทางเขาไม่พอใจที่เรามารบกวนการพักผ่อนของเขา ผมส่งรายงานให้กับหัวหน้าของผมแล้ว เขาบอกเราหลังจากที่ได้ทราบจุดประสงค์ในการมาของเรา โฮมหยิบเหรียญครึ่งปอนด์ขึ้นมาเคาะเล่น และบอกเขาว่าเราอยากจะฟังเหตุการณ์ทั้งหมดจากปากของคุณเองมากกว่า อ๋อได้สิครับไม่มีปัญหา นายตำรวจตอบ พลางจ้องไปที่เหรียญทองในมือโฮม โอเค ถ้าอย่างนั้นคุณก็ช่วยเล่า ให้ละเอียดตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะ นายแรนเดินไปนั่งที่โซฟา หน้าตาเคร่งเครียดขึ้น ขณะที่พยายามลำดับเหตุการณ์ในสมองของเขา ผมจะเริ่มเล่าตั้งแต่ตอนต้นเลยนะครับ ผมเข้าเวรตั้งแต่4 ทุ่มถึง6 โมงเช้า ตอน5 ทุ่มมีเรื่องวิวาทกันเล็กน้อยที่ไวท์ฮาร์ต ตอนตี 1ฝนก็เริ่มตก และผมก็ได้เจอ แฮร์รี่มอร์เซอร์ ซึ่งตรวจท้องที่แถวฮอลแลนด์โกรฟ เราก็เลยยืนคุยกันอยู่แถวแถวถนนเฮนเรียสตาราวๆตี 2ผมก็คิดว่าน่าจะเดินไปสำรวจถนนบริกสตันสักหน่อย แถวนั้นเปลี่ยวมาก ผมไม่เจอใครเลยบนท้องถนน มีรถม้าขับผ่านไปแค่คันสองคัน ผมเดินคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยแหละครับ แล้วผมก็สังเกตเห็นแสงไฟลอดออกมาจากบ้านหลังนั้น ผมรู้ว่า บ้านสองหลังที่ลอริสตันการ์เด้นนั้นไม่มีใครอยู่ และเจ้าของบ้านก็ยังไม่ได้ทำท่อระบายน้ำด้วย คนเช่าบ้านรายสุดท้ายก็ตายไปเพราะเป็นไข้ไทฟอยด์ ผมเลยรู้สึกว่ามันผิดปกติที่แสงไฟลอดออกมา พอผมเดินไปถึงหน้าประตูบ้าน คุณก็หยุด แล้วก็เดินกลับไปที่ประตูสวน สหายของผมพูดขัดขึ้น คุณทำอย่างนั้นทำไม นายแรนกระโดดขึ้นมาจากเก้าอี้ จ้องหน้าเชอร์ล็อคโฮมด้วยความประหลาดใจ ใช่ คุณพูดถูก แต่ว่าคุณรู้ได้ยังไงเนี่ย พอผมเดินไปถึงหน้าประตู ผมก็รู้สึกว่าบรรยากาศมันวังเวงยังไงชอบกล น่าจะหาใครเป็นเพื่อนเข้าไปด้วย เข้าไปด้วยกันดีกว่าผมกลัวว่าจะเข้าไปเจอตาเจ้าของบ้านที่เป็นไทฟอยด์ตายเดินอยู่ในบ้านนะครับ ก็เลยหันหลังกลับแล้วเดินออกไปดูว่า ไอเมอร์เชอร์ยังอยู่แถวนั้นหรือเปล่าแต่ผมก็ไม่เห็นใครเลยสักคนเดียว ไม่มีใครอยู่ที่ถนนเลยหรือ ไม่มีเลยครับหมาสักตัวก็ยังไม่มี ผมก็เลยพยายามรวบรวมความกล้าหาญแล้วเดินกลับเข้าไปใหม่ ผมผลักประตูเดินเข้าไปข้างในทุกอย่างเงียบสงบ ผมก็เลยเดินเข้าไปในห้องที่มีแสงส่องออกมาแล้วผมก็เห็นเทียนไขปักอยู่บนหิ้งเหนือเตาผิงมันเป็นเทียนไขสีแดง แล้วผมก็เห็น ครับ ผมรู้แล้วว่าคุณเห็นอะไร คุณเดินสำรวจดูรอบๆห้อง 2-3 รอบ แล้วก็มานั่งคุกเข่าอยู่ข้างๆศพ หลังจากนั้น คุณก็เดินไปเปิดประตูครัวแล้วก็จอห์นแรนกระโดดขึ้นจากเก้าอี้อีกครั้งใบหน้าของเขาแสดงความตื่นตระหนกในตาเบิกกว้างขณะที่จ้องหน้าโฮมคุณซ่อนตัวอยู่ตรงไหนเนี่ยคุณถึงได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด คุณเห็นหมดทุกอย่างแล้วใช่ไหม โฮมหัวเราะดังลั่นเขาหยิบนามบัตรโยนให้เขาใบหนึ่งนี่คุณ อย่าคิดว่าผมเป็นฆาตกรนะ ผมเป็นนักสืบไม่ใช่ผู้ร้าย คุณไปถามคุณเกรกสันหรือคุณเลสเตรดดูก็ได้เอาละแล้วยังไงต่อคุณเล่าต่อสิ นายแรนทรุดตัวลงนั่งตามเดิมแต่หน้าตาของเขายังดูคลางแคลงใจในตัวโฮมอยู่มาก ผมเดินไปที่ประตูรั้วแล้วก็เป่านกหวีด หลังจากนั้นสักพัก เมอร์เชอร์กับตำรวจอีก2 คนก็มาถึงที่เกิดเหตุ ตอนนั้นมีใครอยู่บนถนนบ้างไหม โฮมถามอีกครั้ง จะว่ามีก็ได้นะครับ คุณหมายความว่ายังไง มีหรือไม่มีกันแน่ นายตำรวจยิ้มอย่างขันๆแล้วพูดว่าความจริงผมก็เคยเห็นคนเมามาเยอะนะครับแต่ไอ้หมอนั่นเนี่ยมันเมาสุดๆเมาอย่างกับหมา ตอนผมออกไปเห็นมันนั่งพิงรั้วอยู่แหกปากร้องเพลงอะไรของมันก็ไม่รู้ รูปร่างหน้าตาของเขาเป็นยังไงบ้างโฮมถามนายแรนทำท่ารำคาญกับคำถามที่ฟังดูไร้สาระของโฮม ก็ผมบอกแล้วว่ามันเป็นไอ้ขี้เมาที่เมาขนาดหนัก ถ้าผมไม่ได้ยุ่งอยู่แล้วก็คงจะลากมันไปนอนในคุกแล้ว คุณไม่ได้สังเกตเลยหรือว่าเขาหน้าตาเป็นยังไงใส่เสื้อผ้าแบบไหน โฮมคาดคั้นอย่างหมดความอดทน ก็สังเกตนิดหน่อยเพราะผมกับเมอร์เชอร์ต้องไปพยุงตัวเขาขึ้นมาเขาเป็นคนรูปร่างสูงหน้าแดงแล้วก็ โอเค หลังจากนั้นคุณทำยังไงกับเขา โธ่เรามีงานต้องทำนะคุณจะให้มันนั่งดูแลเขาอยู่ได้ยังไงนายตำรวจโอดครวญผมว่าเขาคงกลับบ้านของเขาถูกหรอกนาคุณไม่ต้องห่วงหรอก แล้วเขาแต่งตัวยังไง ใส่เสื้อโอเวอร์โค้ทสีน้ำตาล เขาถือแส้อยู่หรือเปล่าแส้เหรอไม่มีนี่ครับ ถ้าอย่างนั้นเขาคงจะเก็บมันไปแล้ว เพื่อนผมรำพึงกับตนเองแล้วหลังจากนั้นคุณได้เห็นหรือได้ยินเสียงรถม้าบ้างไหม ไม่เลยครับ เอาล่ะ นี่เป็นค่าตอบแทนสำหรับคุณโฮมพูดพลางส่งเหรียญทองให้กับเขาแล้วหยิบหมวกมาถือไว้ นี่คุณแรน ผมว่าคุณคงจะก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้ยากหน่อยนะ คุณน่าจะหัดใช้สมองให้มากกว่านี้ เมื่อคืนนี้คุณเกือบจะได้เลื่อนขั้นเป็นจ่าแล้วรู้ตัวบ้างไหม ไอ้ผู้ชายขี้เมาคนที่คุณเจอน่ะเป็นกุญแจสำคัญในคดีนี้เชียวละ แต่ก็ช่างมันเถอะพูดไปก็ไม่มีประโยชน์ เราไปกันเถอะหมอ จอห์นแรนมองหน้าโฮมด้วยสีหน้าแสดงความงุนงงระคนกับความเสียใจในความผิดพลาดของตน ไอ้งั่งเอ้ยโฮมสบถออกมาอย่างเหลืออด ทันทีที่เราก้าวพ้นประตูบ้านมา มันมีโอกาสทองอยู่ในมือแล้วยังดันปล่อยให้หลุดมือไปได้พับผ่าสิ ทำไมถึงได้โง่อย่างนี้นะ นี่คุณโฮม ผมยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ผมเห็นแล้วว่าลักษณะคนขี้เมาที่นายเรนบรรยายตรงกับของฆาตกรที่คุณคาดการไว้ แต่ทำไมเขาถึงย้อนกลับไปที่บ้านนั่นอีกล่ะ มันผิดวิสัยของคนร้ายนะ แหวนวงนั้นไงล่ะวัตสัน เขาจะกลับไปเอาแหวนนั่นแหละ ถ้าหากว่าไม่มีวิธีอื่นที่จะตามหาตัวเขาได้แล้วก็ เราใช้แหวนนั้นล่อเขาออกมาได้แน่ๆผมจะต้องได้ตัวเขาแน่นอน หมอพนันกัน2 ต่อ 1ก็ได้ผมต้องขอขอบคุณคุณมากเลยนะ ถ้าคุณไม่ได้กระตุ้นผมแล้วก็ผมคงจะไม่ไปที่บ้านนั้นและก็คงจะพลาดคดีที่สำคัญนี้ จะว่าไปแล้วการฆาตกรรมนั้นก็เปรียบเสมือนเส้นไหมสีแดงที่พันกันเป็นปมยุ่งเหยิง เรามีหน้าที่ที่จะต้องแก้มันออกมาให้ได้ เอาล่ะ ตอนนี้เราไปกินข้าวกันดีกว่า แล้วจะได้ไปฟังคอนเสิร์ตกัน แม่เนรูด้าเนี่ยฝีมือยอดเยี่ยมจริงๆผมชอบที่เธอเล่นเพลงของโชแปงเพลงนั้นนะ ลาลาลาแล้วเขาก็ฮัมทำนองเพลงให้ผมฟังอย่างร่าเริง เมื่อกลับมาอยู่ด้วยกันบนรถม้าอีกครั้งพ่อนักสืบสมัครเล่นซึ่งเป็นสหายของผมก็ร้องเพลงเจือยแจ้วราวกับนกคีรีบูนขณะที่ผมครุ่นคิดถึงความสลับซับซ้อนและลึกซึ้งของจิตใจมนุษย์ซึ่งยากที่จะเข้าใจได้อย่างถ่องแท้